สวัสดีครับ จาก Kuruma นะครับ วันนี้นะครับ Toyota Prius นะครับ ตัวนี้ สิบ นิ้วนะฮะ สิบ นิ้ว แรม แปด หนึ่งสองแปด เจ็ดแปดหกสอง เอส นะครับ จอเป็น ทู เค นะฮะ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สองพันคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้ท็อปสุดนะครับ รองรับกล้องรอบคันได้ด้วยนะฮะ ติดกล้องรอบคันเพิ่มได้นะฮะ YouTube Google Map ภาพชัดนะครับ จอเป็น ทู เค นะฮะ อันนี้ต้องอัปเดตก่อนนะครับ ลง Netflix ได้นะฮะตัวนี้ สั่งเสียงได้มีไมค์แยกนะครับพัดลมระบายอากาศข้างหลังมีด้วยนะครับ ตัวนี้มีครบนะครับ ต่อ coaxial กับ fiber optic out ได้นะฮะ coaxial กับ fiber optic out ได้นะครับ เชื่อมกล้องมองหลัง เอ เอช ดี ได้นะฮะ กล้องหลัง เอ เอช ดี ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะรองรับ แคน bus รถนะครับ Google Map ได้นะครับ สั่งเสียงได้แบ่งสองจอได้นะครับ แบ่งสองจอได้นะฮะประมาณนี้นะครับ แบ่งสองจอได้นะฮะเมกะบางนา เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้สวยงามนะฮะ ลง Netflix ได้ทีวีออนไลน์ได้หมดนะฮะตัวนี้ Netflix มาแล้วนะฮะรองรับภาษาไทยสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับพวงมาลัยรับได้นะฮะ รับสายวางสายได้นะครับ สวยงามเรียบร้อยนะครับ จอ สอง เค นะครับ Prius นะครับ สิบ นิ้ว หน้ากากตรงรุ่นนะครับ ปลั๊กตรงรุ่น ไม่ตัดต่อนะครับ ระบบเดิมใช้ได้ปกตินะฮะ โอเคนะครับ จาก Kuruma นะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ